สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่เราก็จะมาพักที่โรงแรม
อันนี้เปล่าเออ
สิรินลอฟท์เรสซิเดนท์นะครับผม เป็นโรงแรมที่เอ่อค่อนข้างที่จะราคาที่ถูกทีเดียวนะครับผม
เราผ่านมาใช่ไหม
เป็นจะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า บาท สามร้อยสิบเก้า บาท ผมเช่า สาม คืน
อันนี้มั้ง
นะครับ เอ่อ ขออภัย สอง คืน สาม วันนะครับผม
เออ
โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างที่จะถูกเนาะ
เจอ
แล้วก็แต่ว่ามันก็ มันอาจจะไม่ได้ match กับรูปไปซะทีเดียว ก็มีความผิดหวังไปนิดนึงนะผม มันไม่ได้ match กับรูป แต่ก็ เออเออ เจ้าเย้าเย้าเจ้าเจ้ากันไป เพราะว่ามันก็ถูกอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย แต่ว่ามันก็นะ เออ ประมาณเนี้ย มันทำไงได้ล่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ อืม มันมีความที่เข้า เอ่อ คือมีความรู้สึกว่า โรงแรมไม่มีชื่อเลย ต้องบอกว่าอย่างนี้ มีชื่อตรงประตู แต่ผมไม่เห็น อืม คือไม่มีชื่อข้างหน้าเลยอะครับผม เราก็งง งงมากเลยอะ คือน่าจะติดชื่อไว้สักหน่อยเนาะ ประมาณเนี้ย โอ้ แต่ว่าแม่บ้านเป็นกันเองมาก แม่บ้านน่ารัก แม่บ้านเป็นกันเองสุดๆ แล้วการเช็คอินจะบอกเลยว่าไม่เสียค่าเช็คอิน หมายถึงว่า เอ่อ ไปแจ้งชื่อแล้วก็รับกุญแจไปได้เลย แล้วเช็ค เช็คอินออก เอ่อ เช็คเอาท์ออกก็คือเอากุญแจวางไปเลย จบ ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอพนักงาน ไม่ได้เจอเจ้าของ ไม่ได้เจออะไร เจอ เจอแม่บ้าน เขาบอกให้เอาวางไว้ตรง ตรงตะกร้าเลย เขาจะมีวาง คือแบบมันก็ง่ายดีอ่ะ มันก็เข้าออกง่ายดีอะไรเงี้ย มันก็แบบความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ย เออ มันก็เหมาะกับ เออ สำหรับแบบ เออ อยากจะพาอะไรก็ว่าไป เออ สำหรับนี้ อืม มันก็ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ อืม แต่นี่คือเรามาปั๊บมัน ชื่อมัน อ่า นี่ผมเช็คอินแล้วทีนี้ เหมือน เหมือนกับว่าเรามาผิดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ประมาณนี้เราก็เลยทำการติดต่อไปทาง
อ่ะ
ซึ่งผมมีปัญ
เออ
มีปัญหาในการจองอะนะ ประมาณนี้ก็เลยติดต่อไปทาง เอ่อ คลิก ดอท คอม ที่เขาประสานงานให้ ประมาณนี้ก็เลยเรียบร้อยอะไร
อ่ะลอง
จริงๆอะผมจองโรงแรมอีกโรงแรมนึง
ลองกดซ้ายดูดิ
เป็นโรงแรมที่แบบค่อนข้างอ่า
อืมแถวๆเนี้ย
ราคา ห้าร้อย กว่าบาท หกร้อย กว่าบาท ซึ่งโรงแรมนั้นผมจะไปทำคอนเทนต์ โรงแรมศรีภูมินะ อ่า บอกแค่นี้ก็พอ มันมียาวกว่านี้ ซึ่งโรงแรมนั้นจะจัด จัดสวยมาก อะไรสวยมาก แต่วันจะไป เอ่อ คลิก ดอท คอม โทรมาบอกว่าเขามีการปรับปรุงห้อง เขาจะให้เราไปพักที่โรงแรมช้าง ซึ่งเราก็เช็คดูแล้ว คือลูกค้าไม่ได้ต้องการที่จะ บางทีเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปโรงแรมนั้นโดยตรงก็ได้ บางทีเขาก็อยากจะไปเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง โรงแรมอาจจะจัดความสวยงามเราถึงอยากจะไปไง ซึ่งมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจ เราก็เปลี่ยนยกเลิกเลย ยกเลิกเอาเงินคืน เสร็จแล้วเราก็มาโรงแรมนี้ ซึ่งโรงแรมนี้ถูกแล้วก็ อ่า แต่ถ้ายกเลิกก็ไม่ได้เงินคืนแค่นั้นแหละ อืม ซึ่งโรงแรมนี้ที่ผมมาเนี่ย ไม่มีทีวีนะ เออ ก็ผิดหวังตรงนี้ ไม่ ไม่ ไม่มีทีวี คือมันมันไม่ได้ match ตามรูปไปสักร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันมันก็มีความผิดหวังอยู่แต่ก็คืออ่าช่างมันเถอะเจ้าเจ้าเจ้าไปอะไรเงี้ยอืมเราเรามีมันก็เราก็เจอปัญหาอะไรๆอ่ะก่อนตอนที่เราจะเข้ามานะทีนี้เราก็เลยมีการประสานงานกับคลิก ดอท คอม คลิก ดอท คอม ก็เลยแบบ
นั่งตรงนี้พี่
เอ่อติดต่อประสานงานให้ดีมากนะครับผมที่เราทำประสานงานให้ดีนะครับผมฉะนั้นให้ทุกคนมั่นใจนะผมแล้วก็ได้เอ่อพอประสบปัญหาคลิก
อ๋อไม่มีทีวีดู
ดอท คอม ก็โทรมาติดต่อมาแล้วเขาก็เลยเออเอ่อเหมือนกับว่าให้ให้เราอ่ะมี point เป็นคำแทนคำขอบคุณอ่ะเนาะแทนคำขอบคุณและขอโทษอ่ะก็เลยให้ point ส่วนลดมาใช้ในการต่อไปประมาณเนี้ยอืมก็ดีประมาณนั้นทุกอย่างดีหมดเลยนะเพอเพอเพอมันก็
อ๋อ
perfect อืมก็ก็ประมาณนี้ก็ประทับใจนะผมแต่จะให้มาอีกเราก็อยากเปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าถ้าสายคนที่ทำคอนเทนต์หรือว่าทำท่องเที่ยวเขาก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะแต่อันนี้ต้องเข้าใจ
ครับผมฮัลโหลครับ อ๋อพอดีผมเข้าเข้าเช็คอินได้แล้วครับผมพอดี ครับลงอยู่
แต่ถามว่าถูกก็ก็ถูกอันนี้ทางโรงแรมติดต่อมาดีนะอะไรมาดีนะครับผมเนื่องจากว่าพนักงานข้างล่างเขา
ครับสวัสดีครับ เออโรงแรมไม่ติดสักที
เขาเพิ่งมาใหม่อันนี้เราเข้าใจเอาไว้ในฐานะที่เข้าใจกันประมาณนี้เนาะเออ
ก็มาตั้งเสียงครับ โอ้โหดูหรูหราหมาเห่าเนาะ
ทุกอย่างมันมีผิดพลาดแล้วก็มีการแก้ไข และมันก็ เป็นอะไรที่ perfect คือแก้ไขได้ดีนะครับผมประมาณนี้ อันนี้เข้ามาแบบ
ติดแล้วนะครับ
หรูหรามากเลยนะครับผมเออสามร้อยสิบเก้า
แอร์ก็ติดแล้วนะครับ
บาทถือว่าเยี่ยมนะ เปิดประตูเข้ามาเอาการ์ดเสียบปั๊บแอร์ถึงจะติดไฟถึงจะติด เออ ประมาณเนี้ย มันเป็นประสบการณ์ของครั้งแรกของผมเหมือนกัน
อืม
ในการที่เรามาเชียงใหม่ในการครั้งนี้ก็
ก็ราคาสามร้อย สิบเก้าบาทครับ
อืม โอเค แอร์เย็นดี
ก็
โอ้ย ผมขัดใจแต่ทีวีเนี่ย ผมก็อยากดูทีวีเนาะเออประมาณนี้
ก็ทำดีแหละรู้เอารู้เลยราคา
<laughs> ประมาณนั้นอืม
เออ
นะครับผม นี่ก็
เออก็
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปทานอาหารเจแล้วฝากติดตามผลงานต่อไป ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ